สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม โอเคทุกคนวันนี้มีอีเวนต์เกี่ยวกับ พิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้อ่านชื่ออะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกันทุกคนก็ รู้สึกว่าวันนี้จะมีความคลึกครื้นนะครับ ในกลุ่มนี่ มีคนออนเยอะมากๆนะ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะมาทำกิจกรรมนี้กันทุกคนนะครับ บททดสอบชุมชนนี่ ซึ่งเอาจริงๆผมอยากได้ทั้งสามอย่างเลยนะ แต่ถ้าถามว่าผมอยากได้อันไหนมากที่สุดก็คือ อ่า ชุดนะครับ แล้วเดี๋ยววันที่เก้าจะมีอีเวนต์บังเกอร์บราโวแล้วก็ รอบนี้เราจะไปกัน เช่นเคยนะ แต่ว่า ไปแค่ครั้งเดียวเราก็จะเก็บถังแดงครบแล้วนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้ว อ่า ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพลาดในการนับ วันผิดนะ ทีนี้เราก็ เหลือแค่ กระปุกเกียร์รถ เอ ที วี นะครับ อีกแค่สองกระปุกเท่านั้นเองนะ เราจะได้มีรถ เอ ที วี ใช้กันแล้ว เนี่ยมัน มันใกล้ทุก มันใกล้แล้วทุกคนเนี่ย มันใกล้มากๆแล้วนะที่เราจะได้รถ เอ ที วี ใช้ครับ แต่งปืน เอ้าทำไมผม เดี๋ยวนะ แต่ง แต่งปืนแป๊บนะครับ เอ้าทำไมผมไม่เอาอันนี้มาใช้อ่ะ เฮ้ย เห็นไหม อันนี้มันมีประโยชน์มากกว่าพิสัยไกลด้วย อ่ะ เอาอันนี้แล้วกันนะ ไม่เอา โอเค let's go ครับ ก็เดี๋ยวเราจะขี่ซา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว วันก่อนเราได้คราฟรถไอ้นี่ไว้ด้วยนะ รถ ที่ได้จากการลงเวฟ เก้าสิบเก้า นะครับ ค่าซอมบี้ก็คือ สกินตำรวจนี่ไง มอเตอร์ไซค์ตำรวจนะครับ อย่างเท่ทุกคน ป่ะ ใส่ชุดผู้บุกเบิกด้วยนะ มีอีเวนต์เกิดขึ้นครับ อ๋อ แมปนี้ มีอีเวนต์ประมาณ สิบ วันนะครับ สิบแปด ชั่วโมง ก็เท่ากับ สิบเอ็ด วันสิใช่ไหม อ่ะ กดรับของก่อน ไม่ต้องดูโฆษณานะครับ เพราะว่าผมเติมเงินไป ในโหมดผู้บุกเบิกนะ แต่ปกติก็ไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่นะชุมชนเนี่ย เพราะว่ามันเปลืองปืนไง อ่ะ เอ้ย เอ้ย แมปใหม่ทุกคน นี่ใครอะ มาครัส มาครัสครับ อืม ตัวอักษรเล็กจังเลยอะมองในไอ้นี่ไม่ชัด <laughs> รู้อย่างนี้ภาคตอนเล่นดีกว่านะ ตอนที่คุยกับตัวละครนะครับ พิธีกรรมไหนยากนะ เออ มีบูธพิธีกรรมด้วยอะเสียเหรียญเหรอ กิจกรรมนี้ต้องใช้เหรียญเหรอ โอ้ สายเติมเงินนี่สบายเลยนะแบบนี้ หุย มันมีของขายเลยนะ อันนี้ตาเท่าอันนี้นี่โฮติสนี่ใช่ไหม ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมเคย ดูเขาผิดนะ นึกว่าเขาเป็นคนร้ายอะไรอย่างเงี้ย สรุปไม่ใช่นะครับ ซึ่งมันเป็นเนื้อเรื่องของพิธีกรรมเมื่อปีที่แล้วนะ สามารถย้อนไปดูได้นะครับว่า ทำไมผมถึงมองเขาว่าเป็นคนร้ายนะ เออ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่นะครับ เขาก็คือตาแก่คนหนึ่งนั่นเองนะ เราให้ผมไปไหนอ่ะ อ๋อมีลูกศรชี้ครับ แต่ขอดูแวะตรงนี้หน่อยนะ เนี่ยมีบ้านให้เข้าอ่ะ มันต้องมีอีเวนต์อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ เราไปตาม ลูกศรก่อนครับ เฮ้ย แท่นนี้มันคุ้นๆ อ๋อ มันจะรีหนึ่งวันต่อต่อครั้งเหรอ ดีนะผมพกอาวุธนี้มาด้วยนะครับ อ่า กดใช้เลย ตัวนี้แพ้ไฟใช่ไหมเอ้ย ต้องสู้พวกนี้ใช่ไหม อ๋อ มันก็เลยบอกว่าเป็น อีเวนต์ทดสอบของชุมชนไง เฮ้ย โห มีตัวพุ่งอ้วกด้วย ปรสิตกระหายเลือด คือเราต้องจัดการซอมบี้ตามที่ ในรูปใช่ไหม ตาม quest ต่างๆ แต่จริงๆมันก็คือมีลูกน้องมันด้วยครับ สงสัยต้องเอากล่องพยาบาลแล้วล่ะ ไก่ไม่น่าจะช่วย <laughs> ไก่น่าจะช่วยไม่ทันนะ อ่า เสร็จแล้ว คุยกับมาคัส อ๋อ มันเป็น quest แบบนี้ทุกคน เมื่อกี้เราเห็นกี่ quest อะ สี่ป่ะ สี่ quest นะครับ สู้เราได้อะไรอะ เอ๊ะ มันมีสัญลักษณ์อะไรอยู่ข้างบนด้วยนะ สองร้อยห้าสิบครับ อ๋อ มันก็คือ เหมือนตุ๊กตาไล่ฝนเลยนะ เอามาแลกของแบบนี้เหรอ เอาอะไรเดีย เอาใช้แค่ร้อยเดียวก่อนได้ไหม ไม่ค่อยอยากได้เลยทั้งสามอย่างเนี่ย พอ อ๋อ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ฮะ แค่นี้เหรอ โอ้โห มีบูธด้วย บูธก็คือแบบช่วย อันนี้ดาบคมขึ้นแน่ๆเลย แค่นี้เหรอ มี quest อื่นอีกหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง พิธีกรรมกลมเกลียวนะครับ โอ้โห พอกดใช้ปุ๊บ เอ้ย หมาป่าข้างหลัง ช่วยกวางศักดิ์สิทธิ์ไว้อ้าวเวรกรรมแล้วแล้วไอ้พวกนี้มันโจมตีกวางศักดิ์สิทธิ์ครับ เมื่อกี้หมา เอ้ยหมูป่า กลับมาแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอื้อหือมันโดนหมูป่าจะตายจะตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อื้อหือกวางก็จะตายเดี๋ยวก่อน มันอะ ยังไงนะมันสู้ยังไงนะอ๋อต้องให้มันชนก่อนใช่ไหมครับแต่กวางมันจะตายก่อนไงเอาปืนลูกซองเลยกันนะ คือเออ quest นี้เราไม่ต้องสนใจเรื่อง เนื้อสัตว์หนังสัตว์ไงใช่ไหม จัดการมันไปเลยนี่ ตายหมดยังวะ ตัวอะไรมาอีกอะ โอ้โหน้องหมีครับ น้องหมีกับน้องกระทิงเอ้ยไม่ใช่กระทิงน้องหมูป่ามาอีกแล้ว โอ้ยมาทั้ง มาทั้งกิจกรรมไอ้นี่เลยนะกิจกรรมล่าสัตว์ครั้งที่แล้วทุกคน สงสัยกวางจะตายแล้วว่ะ อย่าบอกนะจระเข้มาด้วยเหรอ นั่นอือหือ มาจริงทุกคน อ๋อไอ้ที่เขาบอกไว้ในเพจว่า สัตว์ป่าจะกลับมาใหม่ก็คือมาแบบนี้เหรอ เออจะตายจะตายเดี๋ยวก่อน ดาบฟันไม่ทันครับอันเนี้ย โอ้กว่าจะกว่าจะจัดการได้ทุกคน มีรางวัลใหม่ แสดงว่าอีกสิบวันนี่คือผมต้องกลับมาเล่นใหม่ใช่ไหม อืมอืมหมายถึงว่าเล่นเล่นตรงนี้ทุกวันก็โอเคได้อยู่ นะครับ เฮ้ยมันมีของอันนี้เยอะเหมือนกันนะของที่สำคัญสำคัญนะครับ ของแรกๆของหายากก็เยอะ อีกอันหนึ่งคืออะไรพิธีกรรมเสริมแกร่ง ไอ้นักจุดโจมนี่เหมือนที่เราเคยเจอที่ยอดแหลมหินปูนนี่ใช่ไหม เนี่ย ทำไมมันบอกว่าให้ใช้ปืนเจาะเกราะวะ แต่จริงๆไม่ต้องใช้ปืนเจาะเกราะก็น่าจะสู้ได้มั้ง อื้อหือนักจู่โจม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ้าพันแผลจะ มันหิวเลือดไม่ทันนะ ใช้ปืนแล้วกันนะ รอบหน้าผมเอาปืนมาใช้ดีกว่าทุกคน อืมอุ้ยแล้วอย่างนี้ไอ้ <laughs> account อีก account หนึ่งอ่ะเป็น account มือใหม่ผมจะสู้ไหวไหมเนี่ย ต้องลองนะ เอองั้นเดี๋ยวผมทำวันละสองคลิปไหม แบบของมือใหม่ด้วยแล้วก็ของ ของ account หลักด้วย ขนาดมือใหม่ยัง ถามว่ารู้สึกยากไหมก็เฉยๆนะอาจจะเพราะว่าเรา เอ่อมี เขาเรียกว่าอะไรนะเลเวลเต็มแล้วอ่ะแล้วก็อาวุธอะไรแบบนี้เราพร้อมไง แต่ account อีกอันหนึ่งอ่ะมือใหม่จะไหวหรือเปล่า <laughs> เอ่อ รองเท้ากับรองเท้าพังนะครับ ใส่ก่อน อีกอันนึงครับ ฝันร้าย พิธีกรรมชำระ เอ้ย ใช้เหรียญเหรอ ผมมีเหรียญแค่ยี่สิบอ่ะ โห เป็นกิจกรรมละลายเหรียญนั่นเองทุกคน เติมเหรียญเท่าไหร่ได้บ้างอ่ะ สี่สิบเก้าบาทได้ยี่สิบห้า เอ้ย ได้ห้าสิบเหรียญครับ ใช้ปันส่วนได้ไหม ปันส่วนเราก็มีนะ สองร้อยห้าสิบเหรียญ สองร้อยกว่าบาท กิจกรรมเติมเงินอีกแล้วสินะ ยังไม่เติมดีกว่าปะ เอาไงดีอ่ะ แต่ถ้าสมมติเราเติมเราก็จะสามารถเล่นได้อีกอันหนึ่งนะ ก็เหมือนกับว่ามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูด้วยไง หุยกระปุกเกียร์กับไอ้ถังแก๊สสองอันเลยทุกคน หรือว่าเราจะไม่ไปบังเกอร์บาโวแล้วเอาถังแก๊สที่นี่ คือถ้าเรามาแลกของที่เนี่ยใช่ไหมทุกคนมัน มันประหยัด มันประหยัดปืนไปมาก มันประหยัดมากกว่าที่เราจะไปที่บังเกอร์บราโวนะ เอาไงดีอะ ผมควรเติมเงินไหมทุกคน หรือจะเติมเฉพาะวันนี้ดีแบบว่าทำคลิปให้มันครบอะ ว่า อ่า อีเวนต์นี้มันต้องทำอะไรบ้าง แต่เขาสร้าง map ใหญ่ขนาดนี้ผมว่าอาจจะมี อย่างอื่นเข้ามาด้วยไหม เนาะ อืม เดี๋ยวค่อยว่ากันครับทุกคน เดี๋ยวเย็นๆว่ากันอีกทีนึง ก็เรามารับ บัฟก่อนครับ เผื่อฟุกได้เหรียญนะ สักร้อยเหรียญก็ยังดีนะ ทำอีเวนต์ ทดสอบแบบทดสอบชุมชนนะครับ อืม อุ๊ยแต่กิจกรรมนี้ดีนะ แต่เราต้องรอไง อ่ะแต่ก็รอได้แหละ เราเล่นมาขนาดนี้แล้วนะ จะครบปีแล้วทุกคนดูดิ ดูจะ อ่า ดูตามจำนวน อี พี ของเกมนี้ได้นะครับ เพราะว่าบางวันเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะ อย่างวันที่ ผมโกรธแมวจรที่มันมากัดแมวผมอะ วันนั้นผมก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะ ก็ใกล้จะครบ สามร้อยห้าสิบหก คลิปแล้วนะครับ นั่นก็คือเท่ากับว่าผมเล่นเกมนี้มาจะครบปีแล้ว เออ โอ้ไวเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อีเวนต์หยุดพักนะ คือคลิปมันสั้นไงผมว่าต้องมาทำอย่างอื่นบ้างอะ จบสั้นไปไม่โอเคนะ เห็นหลายๆคนชอบคลิปยาวๆอะ งั้นเรามาต่อให้มันถึง ยี่สิบ นาทีแล้วกันนะครับ อันนี้มันหลอกเราอีกแล้วทุกคน จัดการเลย นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเพื่อนมันต้องมาครับ เราใช้ปืนเลยแล้วกันนะ นี่ขนาดผมใช้ปืนยิงนะดูเลือดดิ ผมลดเลือดผมลดขนาดนั้นนะ กางเกงพังเลย ไม่เป็นไรครับ ไม่มีคนเห็นหรอก <laughs> บ็อกเซอร์สีฟ้าเข้ากับเสื้อชุดนี้เหมือนกันนะ เฮ้ย ปืน ชุดเกราะด้วยครับ เอากลับหมดเลยไม่ได้เหรอ <laughs> อ๋อได้ดิ เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บที่รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ เอาเสื้อกับ อ่าโอเค แล้วไหนจะของที่อยู่ในรถมอเตอร์ไซค์อีกนะ ไม่แน่อาจจะมีแบบ ปืน เอ็ม สิบหก ไว้ให้เราใช้สู้ในอีเวนต์ก็ได้มั้งนะ แต่เราก็ขนอาวุธมาเยอะเหมือนกัน สรุปคือสู้แค่นี้เหรอ ต่อวันใช่ไหมครับ โหใครเติมเงินนี่คือ สามารถเก็บได้รวดเดียวเลยเนาะ ใช้เหรียญยี่สิบห้าเหรียญต่อหนึ่งครั้งนะครับ แต่ใช้ปันผล รีแมปไม่ได้หรอ เมื่อกี้เห็นผมลองกดแวบๆอะมันมันไม่มีคำว่าปันผลให้อะ ไม่เหมือนแมปอื่นๆที่มันสามารถกดได้นะครับ ก็เออไม่เป็นไร แล้วก็รอแล้วกันนะครับ วันต่อไปเราก็ค่อยมาทำ ไปเรื่อยๆนะ แต่เมื่อกี้เห็นแล้วก็คืออยากได้ถังแก๊ส ผมขาดอันนึงไง ก็เอาสักอันนึงกระปุกเกียร์อันนึงนะ อ๋อแต่ว่าน่าจะเหมือนอีเวนต์การออกล่าสัตว์นะครับ มันจะมีแผงหนึ่งที่มันรีทุกวัน แล้วก็อีกแผงหนึ่งมันไม่รีอ่ะ แสดงว่าผมก็ต้องหากระปุกเกียร์อีกอีกอันหนึ่งถึงจะได้รถ เอ ที วี นะ อืมอืม อย่าเพิ่งไปหวังทุกคน <laughs> มีตั้งสิบวันนะ โอเคทุกคนสวัสดีนะครับ ก็ มาเจอกันช่วงเย็นอีกทีนึง คือไหนๆเราก็จะทำคลิปแล้วผมว่านะ ผมว่าผม เติมเงิน ห้าสิบ บาทก็ได้มั้ง สี่สิบเก้า บาทนะครับ เอาเหรียญห้าสิบเหรียญนะ เหรียญทองอะ จะได้ เล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยว่า วันหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติทุกคนมีเหรียญเนี่ย เวลาจะสู้เนี่ย บอสแต่ละเขาเรียกว่าอะไร quest แต่ละ quest เนี่ยมัน ต้องใช้อาวุธอะไรยังไงสู้ยังไงนะครับ ทีนี้เราเหลือแค่อันเดียวก็คือ quest อันที่สี่นะ มันคือตัวอะไรนะ ฝันร้ายนะครับ พิธีกรรมชำระล้าง มีสี่พิธีกรรมนะ ก็เดี๋ยวเรามาค่อยมาพูดเจาะจงกันแล้วกันนะครับ ว่ามันอะไรยังไง เดี๋ยวผมทำคลิปแยกแล้วกัน อืม คือตอนนี้ผมคิดคอนเทนต์อะไร ได้แล้วล่ะ แต่ผมกำลังคิดว่าผมจะทำหรือเปล่า <laughs> แค่นั้นเอง อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเติมเงินก่อนนะครับ แล้วผมจะได้ วี ไอ พี ครบเจ็ดวันไหม มันจะบวกเพิ่มจากเดิมปะหรือมันต่อไปอีกเจ็ดวันเลย หรือมันนับมันนับวันนี้ด้วยก็เป็นสิบวันอะไรแบบนี้ปะ หรือมันนับหนึ่งใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะโอเคครับมาเริ่มกันเลย พิธีกรรมชำระล้างนะครับ โอ้มาแบบนี้เลยเหรอโอ้ยมีสปอร์ด้วยทุกคน เฮ้ยมันเหมือนไอ้ซอมบี้ที่อยู่ห้องแลบยีเนซิสเลยอะ ตบแรง เอาปืนพัง พังอะไรตอนนี้เรา เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกระเป๋าก่อนรีบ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 หยิบหน้าเขียวแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยแขนใครทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย แขนผู้ใด แล้วยังไงต่อปราบไอ้พวกซอมบี้แพร่เชื้อพวกนี้แล้วยังไงต่อเฮ้ยนี่ไงอ๋อ ผู้ตื่นรู้นะครับก็คือรังใหม่นั่นแหละนะ อ้าว เฮ้ยมันเด้งคืนกลับมา มันฟื้นคืนชีพได้ทุกคน เนี่ย อือหือโดนต่อยเสื้อพังไปแล้ว ผมจะรอดไหมเนี่ยรอดดิเนอะ เล่นมาสักขนาดนี้แล้วเดี๋ยวต้องไปยิงตัวนี้ครับ อ๋อต้องจัดการให้หมดก่อน มีของโคตรแรขายด้วยแหละ อ๋อพี่ซีโร่ พี่แต่ว่ามันต้องใช้เงินน่ะ จัดการครบแล้วนะก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปย่อยในอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปเป็น พูดแยกไปเลยแล้วกันนะ เออ เนี่ยเกี่ยวกับพวกนี้ครับเดี๋ยวผมขอเวลาทำก่อนนะ หมดแล้วทุกคน อ๋อมีเอ้าเดี๋ยวกด ยี่สิบห้าเหรียญผมไปแล้วครับเรียบร้อยกด refresh กดผิด อะไรอ่ะ เนี่ยทุกคนผมไม่ค่อยอยากเติมเหรียญเพราะเพราะแบบเนี้ยมือมันลั่นครับ ก็เท่ากับว่ายี่สิบห้าเหรียญเอ้ย ห้าสิบเหรียญที่ผมเติมเมื่อกี้หมดเกลี้ยงไปแล้วเรียบร้อย ยี่สิบห้าแรกไปกับดันชำระล้างพิธีกรรมเอ่อพิธีกรรมชำระล้างนะ ส่วนยี่สิบห้าเหรียญก็คือไปกับการกด refresh เมื่อกี้ คือเหมือน <laughs> เหมือนดวงผมมันจะไม่อยากให้ผมเล่นต่ออ่ะโอเคได้ ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวเรา เก็บไอ้ตุ๊กตาไล่ฝนนะครับให้มันได้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเราก็จะมาแลกชุดกันนะ คือถ้าถ้าถ้าผมอยากได้อะไรก็คือผมอยากได้ไอ้อันนั้นก่อนนะครับชุดพิธีกรรมของอีเวนต์นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกระปุกเกียร์กับ อีกกี่อย่างนะกระปุกเกียร์กระเป๋านะครับค่อยว่ากันอีกทีนะ